สวัสดีครับ ครับผมในคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเบรกหน้ากันนะครับ เบรกหน้าของ vios นะครับ เป็น vios นะครับ เบรกหน้าอันเบิดเนาะเขาก็สิใส่ เครื่องมือสองตัวนี้ครับ เขาก็เอาแม่แรงติดรถนั่นแหละขึ้น นะครับขึ้น แล้วก็ ใส่แหวนข้างเบอร์สิบสี่นะครับ อ่าเขาก็ถอดได้เลยนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับผม อ่าผู้ใดอยากเปลี่ยนเองนะครับ ซื้อผ้าเบรกมาเปลี่ยนเองนะครับ นั่นก็หมุนล้อมา เลี้ยวซ้ายสุดเนาะเลี้ยวซ้ายสุดเขาก็หมุนล้อมาเลี้ยวซ้ายสุดมาล่ะ ทีนี้เขาก็ แกะตัวล่าง ตัวเดียวนะครับ อืมเขาก็มาเช็คตัวนี้นํ เช็คตัว สไลด์น้ำครับ ตัวนี้ถ้ามันถ้ามันเฟืดนะครับเฟืดดึงออกเลยนะครับ ดึงออกแล้วก็ มาใส่จระบีไหมเนี่ยมันเฟืด อ่า มันเฟืดเท่ากับ ดึงออกทั้งสองตัวนะครับ การเปลี่ยนผ้าเบรกอ่านี่มันเฟืดเท่ากับสิ ดึงออกทั้งสองอัน อ่ะเดี๋ยวผมไป ตัดไปตอน เดี๋ยวขาตั้งกล้องกันเลยก่อน เพื่อสิได้เฮ็ดงานให้เบิ่งนะครับ ว่าเขาแก้ไขแบบใด นะครับ มันเฟืดนี่ เนี่ยมันเฟืด แน่นหนังสือใส่บ่ได้นะครับ อันที่เขาต้องเฮ็ดมัน เฮ็ดให้มันลื่นก่อน ถ้าเกิดบ่ลื่นนะ ถ้าเกิดมันแข็งมันนะ ถ้าตัวนี้มันตายเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ว่าเบรกเข้าเนี่ย กินบ่เสมอเห็นบ่ครับ เฮ็ดให้เบรกเข้ากินบ่เสมอ อ่า การเบรกก็สิบ่ดีนะครับ มันสิมีผล กับการ <coughs> การเบรก แล้วก็ อ่า มีเสียงดังนะครับ อ่า มีเสียงดังพร้อมเด้ สิเฮ็ดให้ว่าเบรกเข้าเนี่ย มันติดนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอน เดี๋ยวผมหาอันเนี้ยตั้งกล้องมาใส่ก่อนขาตั้งกล้องมาใส่ก่อน เดี๋ยวผมถืออยู่ครับผมตัดไปเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะ เอาตัวนี้ออกนะครับ มันเฟืดเนี่ยเนี่ยมันเฟืดเนี่ยเฟืดนะครับ มันแบบว่ามันติดอะนะมันเริ่มติดติดแล้วเขาก็ดึงเขาก็ ผมก็จะใส่เข็มล็อกนะเนาะ ใส่เข็มล็อกนะครับ ขยับนะครับ สี่ นะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดผู้ใดบ่มีเข็มล็อกก็เอาคีมก็ได้ครับหรือเอามือหมุนแล้วก็ดึงโยกนี่ก็ได้ครับ อันนี้โอเคครับนั่ง ข้างในมันแค่จระบีมันแข็ง จระบีข้างในมันแบบ มันบ่หายตัวแล้วนะ มันแบบมันแข็งอ่ะ เท่ากับ เฮ็ดให้มัน เลื่อนก่อนนะครับตัวบนก็เปิดด้วยกันนะครับ เข้าเฮ็ดจังซี่ก่อน โอเคครับใส่ได้ อ่ะอันนี้เอาเป็นว่าใส่ได้ อ่าเขาก็ต้องเฮ็ดนะครับเฮ็ดให้มันลื่นจังซี่นะครับ เฮ็ดให้เขาเอามือเฮ็ดจังซี่ได้ นะ นี่ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ อ่า ก็ที่นี่เขาก็ ทำการเปลี่ยนออกนะครับ เอาของใหม่ใส่นะครับ นี่ผ้าเบรกนะครับ ผมก็ได้ซื้อมา กล่องหนึ่งเนี่ยมันก็สิ อยู่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ มาถึงหกร้อยนะครับ กล่องหนึ่งนะครับ vios นะครับ เกียร์ก็ โอเคครับ ก็อยู่ เกียร์ที่เป็นอ่าใช้ได้แหละ นะครับ ห้าร้อยกว่าบาทใช้ได้เลยแหละ ไม่ได้ถือว่ากากนะครับ แต่พูดถึงว่ามันอยู่ในระดับนี้นะครับ อยู่ในระดับ บ่ได้ถือว่ากาก นะครับราคาห้าร้อยกว่าบาทนะครับกลางๆนะ เอา เอาก็ เอาเบรกเข้าอ่ะเขาก็จะใส่ถือหลายนะครับ ใส่ถือหลายมันก็สิ เวลาเข้าใส่งานหนักๆอ่ะมันสิ ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยแหละมันสิเฮ็ดให้เบรกเข้าน่ะมันมีปัญหา เพราะว่ามันสิมีการแตะเบรกอยู่บ่อยๆ นะครับ การใส่ผมก็สิเอาจระบีใส่ตรงนี้จังน้อยนะครับใส่หัวท้ายนะครับ ใส่หัวท้ายนะครับเพื่อให้มัน ไปอยู่ในอันตัวสไลด์มันเนี่ยมันลื่นอย่างน้อยนะครับ ว่าให้สนิมมันเกาะนะครับ ไม่ต้องใส่หลายนะครับ ได้ได้แล้วมัน ไปเยี่ยมถือปลาเบรกเข้านะครับ เบิ่งดีๆนะครับผมอยู่ในร่องนะครับ อย่าหันไป งัดพวกกันเนี่ยกีบ ร่องมันเนี่ยพังนะครับ โอเคเป็นเสร็จนะครับผม ทีนี้เขาก็ขั้นตอน ขั้นตอน ดันลูกสูบเข้าไปนะครับ เขาก็ใส่ นี่นะเบรกเก้าเนี่ยนะครับ เบรกเก้า เนี่ยใส่หมองนี้นะครับ ทีนี้เขาก็ใส่เหล็กนี่ครับ เนี่ยบล็อกคันรอเขานี่แหละ เสียบเข้าไป เอาเสียบเสียบเข้าไปก้อนนะครับตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้งัดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาเบรกห้องนะครับแล้วงัดเข้าไปนี่นะครับ ไม่ต้องห้องก็ได้ครับผม ถ้าเกิดมันนั่นหลายห้องกับห้องเนาะ แค่นี้ครับ กระบอกสูบห้องกระดันเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆครับผมประมาณนี้ เป็นอันเสร็จครับผม การเปลี่ยนเบรก หน้า vios นะครับอยากเปลี่ยนเองนะครับ ตรวจสอบนะครับตรวจสอบเองนะครับ เท่ากับเสียแค่ เมื่อยเท่านะครับ เท่ากับที่ได้ กระใจกับมันไปพร้อมนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดรถเฮาเองนะครับผม เป็นอันเซ็ตครับผม ไม่มีอย่างมากมายครับผมไม่มีอย่างซับซ้อนนะครับ การเปลี่ยนเบรกหน้า vios นะครับผม เป็นอันเสร็จ ครับผมในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ ถึกใจยังไงกดยกโป้นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ